สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกกับพาพ่อแม่พี่น้องมาหาจอบหาเลาะเบิ่งของป่าเบิ่งกระเทียมป่าอีกแล้วค่ะ มาที่นี่ย่างเข้ามาแล้วก็มาพ้อแนวเก่าอีกเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ คันพ้อแล้วยายแอ๋วมาสิอดใจได้ สิบ่เก็บเพิ่นก็ได้ค่ะ เก็บซั่นตั๊วค่ะ มาเบิ่งนำกันเลยค่ะ ว่ายายแอ๋วพ้อหยังก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายแอ๋วสิยกให้เบิ่งค่ะ ยกง่านี่ขึ้นให้เบิ่งเด้อจ้านี่ เห็ดจอกแดงค่ะพี่น้อง จั่งใดจั่งว่ามาหลายแท้นี่ หลายก็เก็บซะแล้วค่ะ ยายแอ๋วยังมักอยู่แล้วนะคะ เก็บซั่นตั๊ว คนมักเห็ดเนาะค่ะ มุดอยู่นำหมวดหมู่นะ แม่นเบิดเด้อนะ แม่นบ่ แม่นอีหลีอะ โอ้ย อยู่นำง่าไม้กิ่งไม้แม่พี่น้อง พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย ไปยำแซ่บๆ เด้อพี่น้อง นี่จ้ะ เอายากแต่ดอกเนี่ย จ้ะพี่น้อง นี่อยู่ในป่าหนามพี่น้องเอ้ย ข้อยยังมุดขึ้น มุดเข้ามาเอาไป งามเลยจ้ะพุ่นน่ะ คือน้อยจ้ะเนาะ น้อยหลายก็อันบายครับจับ น้อยๆ อยู่ อันนั้นใหญ่อยู่ เดี๋ยวไปเอา อ๋อ นี่จ้ะ นั่นอีกดอกหนึ่ง ไปเบิ่งได้บ่ เนี่ยพี่น้อง ดอกส่ำนี้ยังว่าไคแน่เด้อค่ะ แต่เพิ่นน้อยหลาย เพิ่นทำความสะอาดยากโพดค่ะ จับยากบายยากเนี่ย นี่จ้ะ ส่ำนี้ยังว่าไคนี่ พี่น้อง ข้อยสิพาพวกเจ้าเบิ่งกระเทียมป่าจ้ะนี่ เพิ่นกำลังแทงหน่อน้อยๆ ขึ้นมา เฮาสิระวังบ่ย่างเหยียบเพิ่นก็ระวังยากยากเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ค่ะ เป็นป่าอยู่ นี่จ้ะ แม่นเบิดเด้อนี่ ที่จริงนี่ คันสิเก็บก็เก็บได้อยู่เด้อเนี่ย แฮงบ่เก็บน้อยโพดพี่น้อง เบิ่งนี่ค่ะเพิ่นน่ะ นี่ล่ะจ้า ยายแอ๋วก็พามาเบิ่งกระเทียมป่าเด้อค่ะ มาจอบเพิ่น มาจอบไว้ สิได้พามาลักเก็บค่ะ <laughs> มันเกิดเป็นหม่องๆ พี่น้อง ที่จริงป่านี่น่ะเต็มอยู่เด้ แต่ว่าข้อยย่างหาหลายหม่องแล้ว สิเกิดเป็นหม่องๆ เกิดขึ้นมาก่อน สิมีรุ่น สิเกิดเป็นรุ่นๆ นะคะ ใหญ่บ่พร้อมกัน เกิดบ่พร้อมกันดอก งามเด้นี่พี่น้อง ถ้าเบิ่งได้จักหน่อยนี่ โอ้ย อยากเด้ อยากเด้ อยากกินเด้ <laughs> ใหญ่ไวๆ เด้อค่ะ สิได้มาเก็บ เบิ่งอันนี้พี่น้อง ฝนบ่ตกใส่เพิ่นแห้ง สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ สภาพของเพิ่นถ้าบ่ได้ฝนบ่ได้น้ำ ดอกนั่นดอกใหญ่พี่น้อง เบิ่ง ดอกใหญ่ๆ ค่ะ เพิ่น นี่ ดอกแบบนี้ทำความสะอาดง่ายขนาดค่ะ พี่น้องเอ้ย ยายแอ๋วมาพ้อเห็ดอีโนกิค่ะ งึดหลาย ว่ามันเซาออกแล้ว ไปเบิ่งค่ะ อยู่อ้อมตอนี่อยู่เนี่ยค่ะ ที่จริงนี่ เบิ่งดูพุ่นน่ะพี่น้อง น้อยๆ ก็มีอยู่ใต้ ทางใต้น่ะ ที่จริงนี่เอาได้อยู่เด้พี่น้อง สิเบิ่งดู เอาได้บ่ ยายแอ๋วว่าเอาได้ซั่น ยายแอ๋วนี่มักหลายค่ะ เห็ดอีโนกินี่ คันเอาได้ยายแอ๋วเอาเด้อค่ะนี่ สิเบิ่ง ตัวติดขี้ดินแล้วบัดนี้อัน ล้างยากแท้เด้นี่พี่น้อง เนี่ยจ้ะ ยายแอ๋วเอาอยู่เด้อค่ะ ถ้าแบบนี้เคยเอาอยู่ มักไหมค่ะ ก็สิเอาเพิ่นนะ นี่จ้ะ ก็สิค่อยๆ เช็ดค่อยๆ ล้าง เดี๋ยวสิตัดเอาแต่ดอกเพิ่นเด้อจ้านี่ เอาเพิ่นวางไว้เทิงตอน้อยนี่ซะก่อน สิเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินกันนะพี่น้องเนี่ย เอาไปใส่นำกันกับเห็ดอันอื่นที่ยายแอ๋วเคยเก็บไปไว้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยๆ เช็ดค่อยๆ ลูบเพิ่นออกเอา โอ้ย บ่เอาดอกละนี่ ขี้ดินคักโพด สิเบิ่งอันนี้เป็นได บ่เอาดอกละ เอาเท่านี้ก็พอละจ้าพี่น้องนี่ ยายแอ๋วเก็บเอาเท่านี้ละค่ะ เดี๋ยวสิเช็ดเพิ่นออกเด้อจ้า ยายแอ๋วก็พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเห็ดอีโนกิ หรือว่าเห็ดเข็มทอง แห้งๆ จ้าพี่น้อง แล้วเบิ่งเพิ่นบ่ได้น้ำ เพิ่นแห้งตายไปซื่อๆ แม่ค่ะ แล้วเบิ่งเนี่ย เอ้า แล้วเบิ่ง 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 เอ้ย งะไม้เบิ่งก่อน ปาด พี่น้อง แล้วเบิ่งนั่นนำข่อยค่ะ ปาด อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย สัวได้เกิดได้ใหญ่ได้น้ำ มันคือสิงามทีนี้ งามคักค่ะ อ๋อ พี่น้อง ยายแอ๋วเคยได้ยินว่าเห็ดอีโนกินี่เพิ่นก็เอาไปตากแห้ง แล้วก็บดๆ ไปแต่เฮ็ดเป็นอัน ไว้ เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ไปโฮยสเต็ก โฮยหยังเป็นรสชาติ ยายแอ๋วสิลองเก็บไปกันนะพี่น้อง เพิ่นแห้งแบบนี้แหม เพิ่นบ่ได้มีหนอนมีหยังหรอกค่ะ สิเก็บเอากันนะค่ะ สิเบิ่งดูดึงเอา <laughs> ดึงได้บ่เนี่ย มันแน่นแต่ โอ้ บ่อยากเมือบ้านนำข่อยพี่น้องแล้วเบิ่ง นี่เอาคุ้มดึงเอาเห็ดอีโนกิแห้งเด้อค่ะมื้อนี้ สิลองเบิ่งพี่น้อง เคยศึกษาเบิ่งแล้ว เบิ่งตามที่เพิ่นว่านะ พวกครูเพิ่นสอนเก็บเห็ดนั่นแหมค่ะ โอ้ แล้วเบิ่ง ข่อยบ่ได้เอามีดมา อันนี้มาเบิ่งอันนี้นำยายแอ๋วจ้ะ สิแกะกาบให้อยากให้เบิ่งเด้อค่ะ เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ว้าย แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง ดูเพิ่นน่ะ มดมอดก็กินเพิ่น ว้า แล้วเบิ่งมดหมุนขึ้นมาบ่ได้พี่น้อง หลายแท้ ว้า หลายคักหลายแน่แท้ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อยากเบิ่งก็สิดอกก็เลยงะเบิ่ง โอ้ย อันนั้นสิเอาอยู่พี่น้อง ก็สิเด็ดเอาแต่ดอกกันนะค่ะ งามแท้ละเบิ่ง ละเบิ่ง ละเบิ่ง ถ่ายตอนนี้คืองามแท้พี่น้อง งามเนาะพี่น้องเนาะ งามบ่ค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ข่อยดึงเอาเพิ่นมั่งหั่น แล้วข่อยก็เอากาบไม้ปิดไว้คือเก่าค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง แนวแม่ยายแอ๋วหัวเถิกได้มื้อนี้ ก็ได้ทั้งแห้งทั้งสดค่ะ เห็ดอีโนกิหรือว่าเห็ดเข็มทองล่ะค่ะพี่น้องนี่ แล้วก็เห็ดจอกแดง มื้อนี้ยายแอ๋วว่ามาหาจอบเบิ่งกระเทียมป่าว่าซั่น บัดนี้ก็มาพ้อเพิ่นก็เลยเก็บเอาซั่นตั๊วค่ะ มาสิอดได้ อันก็ได้อันสดๆนั่นก็สิได้ไปยำไปหมกก็ว่าไปค่ะพี่น้องเอ้ย ก็ได้พออิ่มยายแอ๋วพุ้นละ อิ่มหลายเติบ อิ่มใหญ่หนึ่งเด้อค่ะนั่น แล้วก็แห้งๆนั่นยายแอ๋วก็สิเก็บไปตากให้เพิ่นแห้งอีกจักหน่อย แล้วก็สิบดเพิ่นไว้ค่ะ เพราะว่าตามที่ยายแอ๋วศึกษามานั่นเพิ่นว่าตากแห้งแล้วก็บดไว้ แล้วก็ใช้ เอาไว้จะใช้เป็นแบบว่าจั่งใดล่ะ คือพวกอัน เขาเอิ้นอิหยังก็ล่ะ พวกพริกไทย พวกหยังแบบนี้ละมั้ง เดี๋ยวยายแอ๋วสิไปศึกษาเบิ่งอีกเด้อจ้าพี่น้อง บัดทีนี้ยายแอ๋วก็สิเมือบ้านแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่พากันมาเป็นกำลังใจให้แม่ยายแอ๋วหัวเถิกๆช่องน้อยๆตลอดมา ขอให้พากันอยู่ดีมีสุข โชคดีตลอดปีตลอดไป สุขภาพดีแข็งแรงสุผู้สุคนค่ะ จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ